แทนแทนแทนวันนี้นะครับ พวกเราวัวกับควายนะครับ จะขึ้นรถไถไปเที่ยวกันนะเตรียมตัวไปไปอ่ะหลบหน่อยจะไปเที่ยวแล้วอ่าไปวันนี้เราก็ขี่ไปเที่ยวกันไปทั่วเลยนะครับอ๋อขึ้นขึ้นไม่ได้ครับ เออได้แล้วครับเห็นนะครับเห็นนะฮะ
แล้วนี่เราจะไปไหนกันเนี่ยไปที่เมืองไดโนเสาร์กันดีไหม
เราจะ เราจะไปที่เมือง ไปเราไปดูที่เมืองเมือง
ไปเลยไดโนเสาร์นำทางหน่อย
ใน นำทางหน่อย เอ๊ไปแล้วครับ เราไปที่เมืองไดโนเสาร์แล้ว
เฮ้ยแต่ที่เมืองไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์ดุร้ายด้วยนะ
เฮ้ย แล้วอย่างนี้เราจะรอดจะรอดหรือเปล่าเนี่ย
เราลองไปดูกันดีกว่า
โอ้ยเจ้า เจ้าไดโนเสาร์มาแล้ว
เราต้องไปหาไดโนเสาร์ที่กินพืชก่อน
โน่นมาหาไดโนเสาร์กินพืชนู่นอยู่ตรงโน้นนู่น
ไอ้สัตว์ตัวนี้ไม่ทำร้าย
ไหน
ตัวนี้ไม่ทำร้าย
ไหน
ตัวเนี้ย
ไปเลยหาไดโนเสาร์กินพืชก่อน
อืม นี่เรามาอยู่กับไดโนเสาร์กินพืชแล้ว
ไฟ
นี่สามตัว เห็นไหมนี่แล้วพวกนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อใช่ไหมเนี่ย เนี่ย พวกนี้เนี่ย โอ้โห
แล้วเราจะโดนกินไหมเนี่ย เพราะว่าเราเป็นวัวกับควายนะ
เฮ้ยทาง ทางที่ดีเราหนีไปหาเพื่อนพวกเราดีกว่าไป
ไปกันเลย
ไปนี่เรามีเพื่อนเราเจอเพื่อนแล้ว เราเราเจอเพื่อนนั้นเรารอดแล้ว ไปเราไปเข้าฝูงเราดีกว่า ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวิ่งเล่นกันในทางรถแข่งกันนะ อ่า นี่ วันนี้เรามีเพื่อนกี่ตัวบ้าง อ่า นี่ เดี๋ยวเราวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งแข่งกันด้วย
เหมือนกันเนี่ย
ได้ อ่า มา มาดูซิเรามีตัวมีตัวไหนบ้าง
อีตัวนี้
อาชิต้าเปิดสิ
อืม
เปิดหน่อยสักสองตัว
อืม
ตัวนี้ไม่มีขาต้องใส่ขา
ตัวนี้มีไหม ไม่มี อ่ะ ดูพี่ ดูสิสิงโตซิ
ต้องใส่ไข่ก่อน
อืม
โอ้ยสีคล้ายๆกันเลยเนี่ย โอเค จบคลิปก่อนนะ
โอ้ยแล้วจะมีลื่นด้วยใช่ไหมตัวเนี้ย.